สวัสดีครับกันกันตถาวรนะครับ วันนี้ผมพามาดูเบื้องหลังครับในการถ่ายภาพนิ่ง Presenter ของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานี่ครับ BoomiZ ครับ ถ้าสงสัยว่า Presenter ของเราคือใคร อยากรู้ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องพีพีวันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกครับผม
เราถ่ายทำกันอย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตาม schedule คือหลังจากนี้ประมาณอีกถึง 2 ชั่วโมงถึงจะเสร็จเฮ้ยแต่มืออาชีพมาก ฝากกับตัวแทนหน่อยได้ไหมครับ
ที่จริงอยากให้ทุกคนขายดีขายดีนะครับผมขอให้ยอดขายปัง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 กันเลยนะครับสำหรับ BoomiZ นะครับ
ขอบคุณพีพีนะครับ
ขอบคุณครับผมพี่กันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ฟู เคอร์ละลายฝาก BoomiZ ด้วยนะครับ BoomiZ เห็นปะล่ะ